สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผม อ.กรกวีปันเลขทางช่อง YouTube นะครับ ก็มาพบกันหลังหวยออกนะครับ หลังจากหวยออกแล้ววันนี้ดูลอตเตอรี่ครับว่า จะเข้าไหม จะเข้าไหม เลขที่ออกไปนะครับเพื่อนๆ เลขที่ออกไปนะครับ ชุดที่ผมคัดให้ไม่เข้า แต่ว่าเข้าชุดเต็ม ชุดที่คัดไป 5 ชุด 6 ชุดไม่เข้า แต่ว่าเข้าชุดเต็ม และบังเอิญเลขที่ออก 2 ตัวล่าง 54 ตรงกับทะเบียนรถ ก็เลยได้จัดมาอยู่ ได้จัดลอตเตอรี่มาอยู่นะครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงชุดเต็ม ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ มาดูวันนี้ว่าเลขออกอะไรมั่งครับ เพื่อนๆ มาดูเลยครับ ก็นี่ครับ ตัวเลขที่ผมลงให้ไปเมื่อคืนนี้ หรือเมื่อวานนี้ครับ ก็ผมลงไปชุด มีกี่ชุด 6 ชุดครับ ก็ที่ผมเน้นให้ 16 ก็ถือว่าไม่เข้าครับ 8 1 8 8 9 4 ส่วน 2 ตัวก็ออก 54 นะครับ 54 3 ตัวหน้า 1 3 9 5 3 0 และ 3 ตัวท้าย 7 8 1 5 6 5 6 5 6 ไม่ใช่ 656 ครับ ก็ถือว่าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ แต่ว่า <coughs> ผมไม่ได้เอาชุดเต็มลงไปให้ ถ้าเอาชุดเต็มลงไป มันก็จะเยอะ นี่ส่วนผม 24 24 นี่ก็ซื้อ 24 24 16 16ก็ซื้อครับเพื่อนๆ16ตัวเน้น แต่ว่า จะเน้นไป 4 4อยู่หลักหน่วย 24 84แต่ไม่ได้เอา4 54ลงครับเพื่อนๆ54คือไม่ได้เอาลงก็ต้อง ขออภัยด้วยคัดมาผิด คัดมาผิด ก็ไม่เป็นไรครับงวดหน้าก็ว่ากันใหม่ นี่ครับ ส่วนผมก็จัดมา มีทุนก็จัดมา ทะเบียนรถด้วยนะครับเป็นทะเบียนรถด้วย ก็เลยจัดมา ไม่งั้นก็ ใต้น้ำจะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็น สิ่งผิดกฎหมายนะครับก็สนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อนๆไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ